สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอโบ๊ทที่มุมข้างบ้านนะ เปลี่ยนกันมั่งนะ เพราะว่า โบ๊ทเพิ่งสั่งซื้อ ผ้าสีเขียวใหม่นะ ตกลงว่าตัดสินใจซื้อและเมื่อคราวที่แล้วโบ๊ทพูดให้ฟังว่าโบ๊ทจะเอาผ้าที่โบ๊ทเอามาใช้อยู่เนี่ยไปตัดกางเกง ก็เลยอ่ะซื้อเลยแล้วกันนะ ก็คงจะได้ใช้กันตอน ที่ <laughs> นึกอยากจะใช้แล้วก็ใส่ รูปภาพด้านหลังให้สวยๆงามนะคะ ตอนนี้ก็หามุมรอบๆบ้านกันไปก่อนนะ วันนี้นะคะลมค่อนข้างแรงเย็น แล้วก็กรุงกริ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตรงที่โบ๊ทนั่งเท่าไหร่นะ แต่โบ๊ทมั่นใจว่าไมค์โบ๊ทเนี่ย ดีมากเลยนะคะ มีคุณภาพดีมากแล้ววันนี้เนี่ยโบ๊ทใช้โปรแกรมที่อัดเสียงเป็นโปรแกรมของ โทรศัพท์นะคะ มากับโทรศัพท์ลองดูซิว่าจะสู้กับโปรแกรมที่โบ๊ทใช้อยู่ก่อนหน้าได้ไหมนะ เรื่องที่จะมาคุยวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้พูดถึงบ่อยนัก เพราะว่า ไม่ใช่แนว <laughs> ในการทำช่องแต่อย่างใดนะ นานๆจะพูดสักที สืบเนื่องมาจาก ไม่นานนี้นะคะ มีเพื่อนเพื่อนของโบ๊ทเพื่อนจริงๆเลยเนี่ย มีการติดต่อพูดคุยกับ ผู้ชายที่เป็น สัญชาติอื่นที่ไม่ใช่สัญชาติไทย โดยที่โบ๊ทก็แปลกใจแปลกใจ <laughs> แปลกใจมากว่า เอ้ย เพื่อนคุยจริงเหรอ เพราะ หลายปีมาแล้วเนี่ยเคยคุยกัน แล้วเพื่อนก็ เล่นๆขำๆว่าเออไม่เอาอ่ะไม่สนใจหรอก ก็ไม่ได้ ติดตามอะไรใดๆ เพื่อนก็ บอกว่าตอนนั้นเนี่ยให้โอ๊ตเนี่ยสมัครไว้ในไทยคิส เว็บไทยคิสมันก็ลืมไปแล้วบอกอ้าวจริงเหรอ ก็มีคนติดต่อเข้ามาก็คุยกันได้ห้าเดือนแล้วเขาว่างั้นนะคะ ก็อ้าวเอาจริงเหรออ่ะจริงก็จริงอ่ะ เขาก็มาปรึกษาไงเพราะว่าจากที่เขาคุยเนี่ยเขาก็มี เหตุแล้วก็ข้อมูลที่คุยกับผู้ชายเนี่ยทำให้เขามีเอ๊ะมีอะมีโอ้นะ เขาก็เลยบอกว่าฉันจะต้องหาที่ปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ก็คือเพื่อนของฉันก็คือป้าโอ๊ตเนี่ยแหละ <laughs> โอ๊ตฟังแล้วโอ๊ตขำอ่ะ โอ๊ตก็แนะนำไปโดยทั่วๆไปอะนะโอ๊ตก็นึกถึงว่าเออไอสิ่งที่โอ๊ตแนะนำเพื่อนไปเนี่ย เป็นประโยชน์กับผู้หญิงไทยหลายๆคนที่ ไม่ค่อยจะฉุกคิดนะไม่ค่อยจะฉุกคิด ใครที่ฉุกคิดแล้วอันนั้นดีสำหรับคุณนะคะ คุณอย่าหลง ว่าผู้ชายที่ไม่ใช่เป็นผู้ชายไทยอ่ะ เขาจะดีไปเสียทุกผู้ทุกคนไม่นะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชาติใดๆผู้ชายก็คือเพศชาย ผู้ชายก็คือเพศชาย เป็นเพศที่ คอยจะเอารัดเอาเปรียบผู้หญิง <laughs> โบ๊ทไม่เถียงหรอกนะว่าผู้หญิงที่คอยเอารัดเอาเปรียบผู้ชายก็มีนะอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าโบ๊ทอยากจะเตือนอะไรบ้างนะคะ เมื่อคุณเกี่ยวข้องกับ ผู้ชายไม่ว่าจะเป็นชาติไหนนะ ให้คุณคิดเขาคิดไปว่าเขาอ่ะก็เป็นผู้ชายไทยเหมือนกันหนึ่งคนนี่แหละ คุณเวลาคุณติดต่อกับผู้ชายไทยอ่ะคุณพิจารณาเขาแบบไหน คุณก็พิจารณาผู้ชาย ชาติที่คุณติดต่อให้เหมือนกับคุณพิจารณาผู้ชายไทยคนหนึ่งเลย ความต่างก็คือภาษาเท่านั้น ส่วนอื่นๆเนี่ย คุณไม่ต้องไป ตามไปเอาใจไปแคร์เขาเรื่องเออวัฒนธรรมเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วฉันจะต้องตาม ให้เขาตามคุณซีคุณเป็นผู้หญิงนะ แต่สำหรับใครที่ยึดในหลักการเสมอภาคอันนั้นก็แล้วไปแต่ว่าถ้าเสมอภาคจริงมันก็ต้องต่างคนต่างตามต่างคนต่างศึกษาแล้วก็พยายามปรับทั้งสองฝ่ายมันถึงจะ เหมาะสมและสมดุลกันไงสิ่งที่โบ๊ทเห็น จาก ที่เห็นนะนะเพราะว่ามีวิดีโอในส่วนของแวดวงสาวๆที่ติดต่อกับ ผู้ชายต่างชาติเงี้ยมันเข้ามาให้ดูเป็นเนืองๆส่วนใหญ่อะ จะคอยตามคอยทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชายอะแต่งงานกับฉันให้ผู้ชายอ่ะเข้าหาฉันเลือกฉัน แต่คุณคิดถึงสิ่งที่มันเป็นใน เรื่องของการใช้ชีวิตปกติทั่วๆไปบ้างไหมอ่ะว่า คุณโอเคไหม กับคนแบบนี้เราไม่พูดถึงฝ่ายเขานะคุณโอเคไหมกับคนแบบนี้ที่เป็นอยู่หรือเขาเป็นในสิ่งที่ คุณรับได้ไหมคุณจะอยู่กับผู้ชายคนนี้ได้ไหมยกตัวอย่างเช่นเอาเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆเลยนะเขาใช้ชีวิตปกติยังไงเขาอยู่บ้านแบบไหนสมมุติว่า คุณชอบอยู่บ้านเล็ก เขาอยู่บ้านชอบมีสนามถ่ายสนามต้องมีการบำรุงรักษาสวนตัดต้นไม้คุณชอบไหมหรือคุณชอบอยู่ บ้านที่มีบริเวณบ้านแต่ผู้ชายชอบอยู่แบบห้องเล็กๆเป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆเป็นคอนโดแบบนี้คุณชอบไหมอันนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆนะเวลาที่ไม่ได้ทำงานเวลาว่างๆเวลา free time อ่ะ free time บนนึกภาษาไทยไม่ออกอีก เขาชอบทำอะไร แล้วคุณชอบทำอะไร คุณต้องคิดในระยะยาวนะว่าคุณจะโอเคกับสิ่งนี้ไหม เพราะหลายๆคนน่ะไม่ได้มองถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆไง เหมือนเพื่อนโบนะเพื่อนโบเขาก็แบบมีความกระชุ่มกระชวย มีความรู้สึกดีเออไม่มีใครทำแบบนี้ให้นานแล้ว ผู้ชายส่งดอกไม้มาให้ผู้ชาย พูดดีๆเอ้ยไอ้ความกระชุ่มกระชวยอะมันมีได้ก็เก็บเอาไว้ไงแต่อย่าเพิ่งไปสรุปว่าเอ้ยฉันเป็นแฟนเขาแล้ว มันไม่ใช่นะคุณคุณแค่คุยกับใครก็ไม่รู้คนนึงอะแล้วคุณจะมาสรุปว่าคุณมีความสัมพันธ์เป็นแฟนกันแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะคุณยังไม่ได้เจอตัวกันเลยด้วยซ้ำอ่ะให้รอให้มาเจอกันก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะเดินไปข้างหน้าแค่ไหนหรือ จะไม่เดินแล้วหรือจะไม่ต่อหรือจะเป็นแค่คนรู้จักหรือยังไงให้เจอกันก่อนเจอกันแล้วก็ยังบอกไม่ได้อยู่ดีว่าจะต่อไหมอ่ะ เพราะ ถ้าคุณ คิดแค่ว่าเออจะทำยังไงให้เขาเลือกฉันน่ะคุณก็จะพยายามทำในสิ่งที่เขาพอใจโดยที่คุณไม่ได้รู้สึกถึงตัวเองไงว่า แล้วฉันน่ะต้องการอะไรฉันพอใจกับที่เขาเป็นไหมพอเห็นมาหลายๆคู่อ่ะตอนที่คบกันก็พยายามทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ผู้ชายเลือกตัวเองแต่พอไปอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยอยู่กันไม่ได้ ก็ต้องมีการเลิกกันไปหรือ ต้องมีเหตุที่ตัวเองอะแหละเป็นผู้รับกรรมอะนะ คิดดีๆพิจารณาดีๆเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ต้องมองด้วยว่าถ้าคุณอยากมีผู้ชายที่เป็นต่างชาติเพราะว่าฉันอยากได้เงินเขาเงินเขาเยอะอันนั้นก็เรื่องของคุณไง แต่ถ้าคุณไม่ได้มองแค่ในเรื่องของเงินก็คิดนิดนึง เพราะการที่เราจะเลือกใครสักคนหนึ่งอะ ไม่ว่าจะเป็นชาติอะไรอะ คุณก็ต้องเลือกว่าเราไปแล้วเราจะอยู่กับเขาได้ สุขสบายดีไหมมีความสุขตามแบบที่เราต้องการไหมแต่ว่าอย่าเพ้อฝันมากนักนะอย่าเพ้อฝันนะเพราะว่าไปวันข้างหน้าที่เรามองไม่เห็นนะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมีความสวยหรูสีชมพูรออยู่หรือว่ามันจะมีความสีม่วงความสีเขียวช้ำเลือดช้ำหนองรออยู่เราก็ไม่รู้นะเราต้องค่อยๆนะคุณอย่าไปรีบไปร้อนนะโดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุเยอะแล้วนะ อย่าไปอยู่ต่างประเทศเลยโบทแนะนำเพื่อนไปอันนี้อันนี้พูดจริงๆในตัวของตัวเองอ่ะก็รอรอวันที่สามีเขาจะเกษียณแล้วก็โบทอยากกลับไปอยู่บ้านมากๆนะตอนนี้คือมาอยู่พอแล้วอะนะแต่ตอนที่ยังไม่เคยมาก็เหมือนกันโบทก็คิดเหมือนกันว่าเออมันเป็นสิ่งใหม่นะแต่ไม่ใช่เป็นลักษณะที่เอออยากจะมาจนเนื้อตัวสั่นไม่ใช่นะโบทไม่ได้เป็นแบบนั้นมาก็ต้องมาไงเพราะว่าคุยกันแล้วว่าเขาอะจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทยอะไม่ได้เลยตอนนั้นยัง อายุน้อยกว่านี้อะนะเขาไม่ได้แบบน้อยมากอะนะอายุสามสิบนิดๆแต่คนที่อายุแบบสี่ห้าสิบไปแล้วอะแล้วคุณคิดว่าเอออยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอะ คิดดีๆคิดดีๆถ้าไปแล้วไปเที่ยวอะแล้วก็กลับไปอยู่เมืองไทยเหมือนเดิมอะ อันเนี้ยแนะนำนะแนะนำแต่มันชีวิตของคุณนะชีวิตใครชีวิตมันนะ แล้วเวลาคุยกันนะนะ อย่า คิดเข้าข้างตัวเองเยอะว่าเออเขาต้องง้อฉันสิเขาต้อง ใจเดียว ต่อฉันสิเพราะฉันน่ะดีกับเขามากขนาดนี้คือเขาไม่รู้หรอกเพราะคุณก็ไม่ได้เห็นว่าชีวิตเขาทำอะไรยังไงแบบไหนบ้างอะแล้วสิ่งที่เขาให้คุณดูเขาอาจจะส่งภาพให้คุณดูหรืออาจจะเปิดกล้องกันคุณก็อย่าเพิ่งไป ปักใจว่าเป็นสิ่งที่ใช่ทั้งหมดไงคือถ้าคุณเจอคนที่ใช่คนที่จริงก็ดีไปแต่ถ้าคนที่ไปเจอคนที่ไม่จริงอ่ะอันนั้นก็ซวยนะถ้าคุณไปปักหลักเชื่อขนาดผู้หญิงไทยที่อยู่ไทยแล้วก็ โอนเงินไปให้ผู้ชายแล้วก็โดนหลอกไปมันก็มีข่าวให้เห็นนะนะคือคิดคิดเยอะๆคิดเยอะๆอย่าคิดแต่ว่าให้เขาเลือกฉันอยากให้เขาขอฉันแต่งงานเร็วๆคุณต้องคิดถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆการใช้ชีวิตทั่วๆไปของตัวเองด้วยว่าเขาอะเป็นแบบไหนแล้วฉัน โอเคไหมแบบนั้นหรือ ถ้าฉัน เป็นแบบนี้แล้วถ้าอยู่กับผู้ชายคนนี้ฉันจะถูกบงการไปตลอดชีวิตไหมคุณอยากได้แบบนี้ไหมล่ะหรือบางคนน่ะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวเองเลยไงต้องรอต้องรอให้ทางผู้ชายอ่ะยินยอมก่อนป้าโอ๊ตอ่ะพึ่งมิสเตอร์ทุกสิ่งอย่างนะแต่โอ๊ตมีอิสระในการทำทุกสิ่งอย่างเหมือนกันนะแล้วก็ใช้เงินเขาด้วยเนื่องจากว่าโบ๊ทหาเงินมาได้เล็กๆน้อยๆโบ๊ทก็เก็บของโบ๊ทไว้เขาก็ไม่มายุ่งนะแต่ส่วนใช้จ่ายทั่วๆไปก็ใช้ของเขาแหละแต่ในเรื่องของอิสระทุกสิ่งอย่างมีอิสระทั้ง การใช้ชีวิตและอิสระทั้งความคิดนะของโบ๊ทอะโบ๊ทจัดว่าโชคดีที่เจอคนที่เขาดีเขาโอเคสำหรับป้าโอ๊ตนะ ส่วนคุณคุณน่ะ นี่แหละอยากจะมาบอกเพราะโบ๊ทคุยกับเพื่อนโบ๊ทแล้วเออ เพื่อนเขาคิดไงพอคุยกันแล้วเนี่ยโบ๊ทก็ทำให้เพื่อนเนี่ยเปลี่ยนความคิดไปได้เยอะอย่าคิดเองอย่าสรุปเองแล้วเวลาคุยกันเขาไม่ตอบก็อย่าไปคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ตอบทำไมไม่สนใจฉันเหรอหรือยังไงอะไรอย่าไปคิดตัวเองยังมีภาระมีอะไรต้องทำเยอะแยะเขาก็มีภาระมีอะไรต้องทำเยอะแยะหรือเขาอาจจะไปมีผู้หญิงคนอื่นก็ช่างเขาไง คุณยังไม่เคยเจอตัวกันเลยแล้วคุณจะมาแบบเออฉันจะต้องเป็นของเขาเขาจะต้องเป็นของฉันเฮ้ยมัน ไม่ใช่แล้วนะนะ ไปแล้วนะถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรถามได้นะแต่โป๊จะตอบหรือเปล่าก็ขอพิจารณาก่อนนะคะเพราะว่า โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยไม่อยากพูดถึงเรื่องอย่างนี้มากนักเพราะว่า แต่ละคนมันเป็นการตัดสินใจเลือกในสิ่งที่มันเป็นชีวิตของตัวเองอะตัวเองไปปรึกษาหรือขอคำแนะนำ จากใครๆเขาอะ ได้แต่จะให้เขาตัดสินใจให้เลยอะมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าชีวิตคุณคุณต้องรู้จักชีวิตและการเป็นอยู่ของตัวเองมากกว่าคนอื่นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนที่คุณไปถามเขาอ่ะเขาไม่ได้คุยกับผู้ชายเขาไม่รู้หรอกว่า ผู้ชายที่คนคุยด้วยอ่ะเป็นยังไงรู้สึกยังไงแล้วก็ ความชอบของเขากับความชอบของคุณของคนที่คุณไปถามก็ไม่เหมือนกันอีกไง นะคะหวังว่า ผู้หญิงไทยทุกคนจะไม่เป็นเหยื่อนะจะไม่เป็นเหยื่อนะ ไปนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ